สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องหมุนป่าเด้อค่ะเด้อ มาค่ะ ให้เบิ่งรอบๆก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องหมุนโง่คืนบ้านค่ะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ หมุนมาแล้วก็หมุนกลับซะละค่ะพี่น้อง ตอนมาก็เฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้ว บัดนี้สิเฮ็ดคลิปตอนกลับเด้บัดนี้พี่น้อง แต่ว่าสิกลับคนละทางกันเด้อค่ะเด้อ สิบ่กลับทางที่มาค่ะ มาเดี๋ยวมาเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆค่ะพี่น้องว่าสิพ้ออิหยังบ่ ขากลับเฮามื้อนี้ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ มีอะไร ไหมแถวนี้พี่น้องเบิ่งดู สัตว์ป่ายังบ่พี่น้อง วันหนึ่งหันได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์บินไกลค่ะพี่น้อง เฮลิคอปเตอร์ ได้ยิน ได้ยินคักคักบินเข้ามาใกล้ใกล้แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนเพิ่นบินผ่านบ่อยากเว้า ย้านเพิ่นได้ยินเสียง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ เว้าเล่นค่ะพี่น้อง คิดบ่ทันค่ะคิดบ่ทันเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง พูดถึงลางคนเพิ่นก็เคยมีเม่นเข้ามาถามอยู่เด้อค่ะพี่น้องว่า จุลี่ไปหาหม่นหาเลาะป่าบ่ย้านหรือว่าซั่น สำหรับผู้คนนี่จุลี่บ่ย้านเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าจุลี่ย่างอยู่บ้านเจ้าของบ่มีผู้มีคนค่ะ สำหรับสัตว์ป่านี่จุลี่ก็ระแวดระวังอยู่ค่ะพี่น้อง พยายาม สอดส่องสายตาอยู่ค่ะ กับเท่าที่ เท่าที่จูลี่เฮ็ดคลิปมานี่ สัตว์ป่าที่พ้อก็มีหมีนั่นล่ะค่ะพี่น้องเคยจ๊ะเอ๋กับหมีแต่ว่ามันก็แล่นหนีจูลี่ค่ะ หมีก็ได้พี่น้อง แต่ว่าสัตว์อื่นนี่ก็เห็นแต่ฮอยมันน่ะค่ะ พวกเก้งกวางลางเทื่อก็เห็นเก้งเห็นกวางอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าถ่ายถ่ายเขาบ่ทันลางเทื่อก็ได้ลางเทื่อก็ถ่ายทันก็เคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะพอดีมีลางคนเพิ่นก็ถามมาค่ะเนาะพี่น้องเว้าสู่กันฟังค่ะ ตอนนี้จูลี่ย่างนี่ย่างกลับเด้อค่ะพี่น้องตอนคลิปขามาจูลี่ก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้จูลี่ก็เลยโง่โง่คืนโง่กลับกะถ่ายพูดคุยนำพี่น้องคือเก่าล่ะค่ะ นี่พี่น้องย่างมาฮอดวิวหม้องนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวจูลี่ให้เบิ่งทางมาเด้อค่ะเด้อนั่นก็สิเป็นทางมาค่ะ มาจากทางพุ่นล่ะค่ะย่างเลาะมาเนาะพี่น้องเนาะไปย่างคืนกลับค่ะ นี่สิกลับไปทางนี้ละค่ะนี่มอดแห้งๆค่ะถึกแดดฝนหยุดแล้วถึกแดดแล้วแห้งแล้วตอนนี้เบิ่งมอดอันนั้นค่ะพี่น้องแล้วโยงระยะอยู่น่ะนั่นเพิ่นเอิ้นโอนเบียสเด้อค่ะ เต็มอยู่ค่ะนั่นมื้อนี้ก็ถือว่าออกมาย่างออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ค่ะ สภาพก็จังเห็นเห็นนี่ล่ะค่ะ พูดถึงขาไปขามากะคนละทางอยู่ดอกค่ะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกะคือสิบ่เบื่อปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็คนละทางอยู่ค่ะ คนละหม่องอยู่ ว่าไปแล้วนี่ไปไปมามานี่ เอ๊มื้อลุ้นน่ะพาพี่น้อง ไปหากินข้าวในป่าดีบ่ฮื้อพี่น้อง <laughs> ลองไป ลองไปหาเฮ็ดเข้าป่าแล้วก็ดังไฟต้มมาม่ากินเป็นหยังฮื้อพี่น้อง พาเลาะแล้วก็ฮอดยามกินข้าวเที่ยงก็พาพี่น้องเฮ็ดกิน คือบ่ฮื้อพี่น้อง ผู้ใดว่าจั่งใดก็ลองเม้นเข้ามาเล่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้นเนาะก็หิวนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย ย่างอยู่เนี่ยเริ่มหิวแล้วเด้อค่ะ ก็สิประมาณเที่ยงเที่ยงนี่แหละค่ะช่วงนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เออเอาแบบนี้ล่ะค่ะดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อลุ้นเตรียมของมา ไปเฮ็ดกินอยู่ในป่าโลดเนาะพี่น้องเนาะ สิได้ มีเวลาเลาะป่า โดนๆเติบเนาะพี่น้องเนาะเป็นไดฮึพี่น้องว่าสิเข้าท่าบ่ค่ะ คันเข้าท่าเม่นมาเล่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ซั่นละซั่นน่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะบ่มีหยังหลาย จูลี่ก็สิลงบ้านแล้วล่ะค่ะ ย่างมาได้เกือบครึ่งทางแล้ว ซั่นคลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ เห็นควันออกปากเห็นอายออกปากบ่พี่น้อง ย่างฮ้อนเติบเด้ค่ะอากาศเย็นแล้วก็เฮาย่างฮ้อน ควันออกปากถ้วยๆอยู่ <laughs> เนาะพี่น้องไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เห็นควันออกปากห่วยๆก็สิว่าโอ้ยจูลี่ดูดยาก็สิว่าอีกละ <laughs> จูลี่เป็นคนบ่ บ่ดูดบ่ดื่มบ่บ่กินเด้อพี่น้องเอ้ย จูลี่อะ ซั่นละเนาะค่ะเนาะไปละค่ะ บ๊ายบาย